YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมขอนำเสนอ Toyota Corolla Altis นะครับผม คันนี้ ราคา หกหมื่นสองพัน บาทครับคันนี้ รถเคยวิ่งแท็กซี่มาก่อนนะครับผม ปัจจุบันแปลงโฉมทำสีใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ เครื่องเกียร์สมบ้าน ขออภัยครับผม เครื่องเกียร์ช่วงล่างสมบูรณ์นะครับ ช่วงล่างดีๆนะครับผม สตาร์ทติดง่ายด้วยนะครับ วิ่งทางไกลได้สบายนะครับ วิ่งมาแล้วนะครับผม แบตเตอรี่ดีนะครับ ยางใหม่ แอร์เย็นนะครับผม ยางปี ยี่สิบ เลยนะครับ ใช้งานอีกยาวๆนะครับผม นี่นะครับ คุ้มค่าคุ้มราคาครับผม รีวิวรอบๆนะครับผม ภายในเป็นเบาะผ้านะครับ หน้าต่างไฟฟ้าทั้งสี่บานเลยนะครับ หกหมื่นสองพัน บาท รถปี สองพันห้า นะครับ เกียร์ธรรมดาครับผม หน้าต่างไฟฟ้าสี่บานนะครับ นะครับ หรือถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้จากเจ้าของโดยตรงเลยนะครับ เบอร์โทรก็อยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วผม ถ้าไม่ทราบว่าอยู่ตรงไหนสามารถคลิกที่ชื่อคลิปได้เลยนะครับ เบอร์โทรรายละเอียดต่างๆจะเด้งขึ้นมาครับผม และไม่ควรโอนเงินโอนมัดจำใดๆนะครับ ควรไปดูรถด้วยตัวเองก่อน สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ